สวัสดีครับค่ำคืนดึกๆแบบนี้ CRYPTO พารวยพามาคุยเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าโอ้อันนี้น่าสนใจ เพราะว่านักทำนายราคาบิตคอยน์ในตำนานที่ชื่อว่าทอมลีนะฮะเขาเชื่อว่าราคาของบิตคอยน์เนี่ยจะพุ่งไปถึง สองแสน ดอลลาร์ โอ้โห สองแสน ดอลลาร์คูณด้วย สามสิบสาม นะฮะ สอง สาม หก หกล้านหก อืม เอาแล้ว ต้องรีบเก็บเงินซื้อบิตคอยน์ซะแล้วเลยสิเรานะฮะ เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทอมลีนะฮะ ซึ่งเป็นผู้บริหารบริษัทด้านการลงทุน นะฮะ Fundstrat Global Advisors นะครับ เขาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี ว่า ประเด็นสำคัญหรือว่า จุดสำคัญที่จะทำให้ราคา ของ Bitcoin เนี่ยพุ่งทะยานไปถึงระดับ สองแสน เหรียญสหรัฐเนี่ย ก็เพราะว่ากลุ่มคนที่เรียกว่ากลุ่ม Baby Boomer นั่นเองก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่นั่นแหละเพราะว่าเขาหันมาสนใจในเรื่องของ สินทรัพย์ดิจิทัลกันมากขึ้นนั่นเองนะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยพุ่งทะยานสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะตามความคิดเห็นของทอมลี ทอมลีให้สัมภาษณ์อีกว่านะครับปัจจุบันเนี่ย ความมั่งคั่งทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยกว่าร้อยละเจ็ดสิบหกเนี่ยตกอยู่ภายใต้กลุ่มคนที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนะฮะ นะความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยนะครับมันตกอยู่ในมือของคนรุ่นเก่านะฮะที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปรวมกันแล้วคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะซึ่งถ้าหากว่า กฎระเบียบต่างๆของ CRYPTO เนี่ยสามารถปลดล็อกและทำให้คนเหล่านี้นะครับหันมาซื้อ CRYPTO กันหรือว่าหันมาลงทุนสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะ จาก หนึ่งร้อย ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับถูกนำมาซื้อให้กับ CRYPTO นะฮะ หมายความว่า ตลาด CRYPTO โดยรวมเนี่ยก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง เอ่อ สิบเท่าเลยทีเดียว นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ลีก็ยังบอกว่า นะ บิตคอยน์ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวอัลกอริทึม Proof of Work นี่แหละนะซึ่งตัว Proof of Work ก็คือเป็นอัลกอริทึมที่ใช้รักษาความปลอดภัยให้กับเครือข่ายในปัจจุบันนั่นเองนะ ซึ่ง เขามองว่า Bitcoin เนี่ยเขามีจุดจุดหรือว่าจุดอ่อนหรือว่ามีช่องโหว่อยู่สองจุดหลักๆนะฮะ ประการแรกก็คือสมมุติว่าถ้าหากว่า ต้นทุนด้านพลังงานทั่วโลกทั่วโลกเนี่ยลดลงเหลือศูนย์แล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับเครือข่าย กรณีแบบนี้นะฮะมันก็จะทำให้ใครก็ได้ สามารถใช้วิธีโจมตี ระบบตัวนี้ได้เช่นกัน นะ และประการที่สองที่ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงของ Bitcoin ก็คือ อาจจะมีคนบางคนนะค้นพบวิธีการทำลาย แนวคิดไอ้ proof of work เนี่ย ซึ่งเป็นตัวรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะฮะใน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 เครือข่ายเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราคิดค้นควอนตัมคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ควอนตัมนะควอนควอนตัมนะควอนตัมคอมพิวเตอร์นะ สมมติว่ามีคนคิดได้เนี่ยนะ มันก็อาจจะสามารถทำลายแนวคิด proof of work ได้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็คือความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นสองอย่างตามที่ ลีเขาพูดไว้นะครับ แต่ก็น่าสนใจนะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่า ราคาบิตคอยน์เนี่ยอาจจะสูงถึง เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สองแสนดอลลาร์นะเออสองแสนดอลลาร์เนี่ย โอ้โหหกล้านบาทหกล้านหกนะฮะ ตอนนี้ราคาเหรียญของบิตคอยน์อยู่ประมาณล้านสี่นะฮะโอ้โหถ้าขึ้นไปหกล้านหก อ่าถ้าถ้าลงทุนสักแสนหนึ่ง อ่าลงทุนสักล้านหนึ่งนะได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย ห้าล้านหกเลยทีเดียว ห้าล้านสองถึงห้าล้านหกนะครับ โอ้ เห็นอย่างนี้แล้วต้องเอาข้อมูลนี้มาคิดวิเคราะห์อย่างดีแล้วนะว่าเอ๊ะจะซื้อบิตคอยน์เพิ่มดีหรือเปล่านะครับอ้าว หวังว่าคลิปนี้ตอนดึกๆแบบนี้ คงจะเป็นประโยชน์นะเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับคนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ ฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่อง CRYPTO พารวยด้วยนะครับสวัสดีครับ